สวัสดีค่ะ มาเพิ่มอีกแล้วนะคะสำหรับยางใหม่ Bridgestone นะคะ Dueler HT 684นะคะ 265 65 17นะคะ เป็นยางใหม่ปี 25 นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ เส้นละ 4,000 บาทนะคะ นี่ราคานี้พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ เปลี่ยนจุ๊บลมให้ฟรีครบชุดเลย ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ นี่มีมาเพิ่มแล้วนะคะ นี่ ใครกำลังใช้เบอร์นี้อยู่นะคะ สนใจทักมาได้เลย 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ หน้าร้านชัดเจนนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นปี 24 นะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ 3,500 นะคะ ด่วนๆเลยของมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ